ມຶງກະພຽງຄາງກູ.
ສຳບາຍດີທ່ານທີ່ຮັກແພງທຸກໆທ່ານພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີพี่น้องป้องปาย บ้านเหนือบ้านใต้บ้านใกล้เฮือนเคียง มากินข้าวเช้า ข้าวนี่แหละ ข้าวประมาณสวยๆเนาะท่านผู้ชม พี่น้องมาเด้อมาเด้อ ได้เมนูก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นหน่อไม้นึ่งเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไข่เจียว กินแบบบ้านๆ บ้านนอกคอกนาเฮาแหละพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิเป็นไข่ข้าวจี่เนาะพี่น้อง บ่าวเคบ่ได้เฮ็ดดอก อันนี้สูตรหลานบ่าวเคเองเฮ็ดเนาะ อันเพิ่นทอดข้าวจี่ใส่ไข่เนาะ ทอดเอาได้พี่น้อง บ่ได้ปิ้งเอาเด้อ แบบสูตรเพิ่นเฮ็ดเอาเองพี่น้อง ตาแซ่บหรือกรอบ กลมกล่อม กินแล้วลองชิมมึงเด้อ มันจะอร่อยไหม อร่อยจริงหรือเปล่า แซ่บ พอกินอยู่เด้อพี่น้อง มา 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 มากินกับน้องชายหล่าบ่าวเค สปป LAOS มาเด้อ มา มา มาพี่น้อง มา กินเท่าที่มีเนาะพี่น้องเนาะ มีส่ำใดก็กินส่ำนั้นเด้อท่านผู้ชม มา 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 มากินข้าวเช้ากับบ่าวเค ทีนี้พี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องบ่าวเค สปป LAOS เด้อพี่น้อง เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ พี่น้อง สบายดีพี่น้องฝั่งไทย สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย สำบายดีพี่น้องฝั่งลาว ทุกๆประเทศกันแล้วกันเด้อ ที่ไปฮอดจอดถึงเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีสุขุทุกคนเด้อ มากินข้าวกับผู้บ่าวฝั่งลาวพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ มา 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 กะกำลังสิตำหมากพริกอยู่เด้อ ตอนนี้มาจิ้มกับอันนี้แหละ หน่อไม้นึ่งเนาะ ตามบ้านนอกคอกนาเฮาเลย กินเท่าที่เฮามีเนาะพี่น้องเนาะ มีหยังก็กินไปเนาะท่านผู้ชม โอเคเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้บ่าวลาว บ่าวเค สปป LAOS สิขอลาพี่น้องเพียงคลิปส่ำนี้เด้อ อย่าลืมฝากติดตามช่องบ่าวโอเคเด้อพี่น้องเด้อ ขอลาพี่น้องเพียงส่ำนี้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สำบายดีสู่ผู้สุคน